สวัสดีครับพบกับผมนะครับผมเซลเนสนะครับกับซีรีส์โนมโนจินะครับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่อาร์นะครับสวัสดีพี่อาร์นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สำหรับพี่อาร์นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมอาร์ตนะครับก็เป็นลูกค้าที่ Honda Big Wing ที่ธนบุรีนะครับ
ผม ก็สำหรับพี่อาร์ตนะครับพี่อาร์ตนะครับออกตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพี่อาร์ตออกไปนานหรือยังครับผม
อ๋อวันนี้วันแรกครับผม
วันนี้วันแรกแต่ว่า
วันแรกเลย
ผมสังเกตดูจากรถพี่อาร์ตแล้วนะครับ โหรถพี่อาร์ตนี่ออกปุ๊บแต่งปั๊บ
ใช่ครับใช่
พี่อาร์ตทำอะไรไปบ้างครับรบกวนพี่อาร์ตเนี่ยรีวิวให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าพี่อาร์ตเนี่ยทำอะไรไปบ้างผม
ได้ครับได้ครับก็ แรกๆนะครับก็จะเป็นตัวครอบถังคาร์บอนเอ่อตัวโหนกตัวนี้ครับก็จะเป็นของร้าน พี ที คาร์บอนนะครับแล้วก็จะเป็นตัวท้ายนะครับครอบท้ายนะครับอันนี้จะเป็นของ พี ที คาร์บอนเหมือนกันอันนี้ก็จะมีเบาะเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อตัวที่จับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ตัวตัวแผงหม้อน้ำอ่ากันไอ้กันหม้อน้ำอะครับ
เลยครับแล้วอย่างนี้นะครับพี่อาร์ตในอนาคตเนี่ยพี่อาร์ตคิดว่าพี่อาร์ตเนี่ยจะแต่งอะไรเพิ่มบ้างเหรอครับ
ก็ก็มีครับก็จะมีเปลี่ยนคิ้วหน้าแล้วก็อาจจะมีพวกเอ่อท้ายสั้นแล้วก็พวกท่อครับผม
ชิวหน้าเนี่ยเล็งเป็นอ่าชิวหน้าสี smoke หรือว่าเป็นสีไหนเหรอครับ
smoke ครับ
สี smoke นะฮะ
smoke ไว้ครับ
แล้วก็เอ่อท่อเนี่ย กำลังคิดว่าจะเอาออกล่างเหมือนเดิมหรือว่าจะเอาเป็นออกข้างครับพี่
น่าจะออกข้างขึ้นมานี่ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ยาวขนาดนั้นไม่คือแบบเป็นสั้นๆเหมือนกันครับ
เอาเป็นออกข้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมถามนิดนึงได้ไหมครับพี่อาร์ต
ครับ
ระหว่างทำไมพี่อาร์ตถึงเลือกที่จะซื้อเป็นตัว standard ครับทั้งที่โมเดลนี้เนี่ยมีทั้งตัว E ครับแล้วก็ตัว standard อันนี้ผมขอฟังความคิดเห็นหน่อยได้ไหมครับ
อืม ครับ เอ่อพอดีเป็นคนที่ชอบเอ่อรถเอ่อ รถ บิ๊กไบค์ ซี บี อาร์ พวกนี้อยู่แล้วครับผมก็เลยแบบชอบในสไตล์ที่เป็น standard ไม่ไม่เหมือนว่าเอ่อได้อารมณ์ในการกำคลัตช์เข้าเกียร์อะไรเงี้ยครับ
ชอบความแบบดิบๆใช่ไหมครับ
ดิบๆใช่ครับมันได้อารมณ์กว่าเนี่ยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับใครที่กำลังสนใจ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ตัว standard ก็ เราชอบความดิบๆนะครับผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผมโอเคพี่อาร์ตแล้วตอนนี้เนี่ยพี่อาร์ตสั่งท้ายสั้นไปหรือยังครับ
อ๋อสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับผม
ก็บอกเลยนะครับพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคนที่อ่าค่อนข้างสุดมากนะครับออกวันแรกเนี่ยของเดิมไม่จำเป็นนะครับก็เปลี่ยนไปเลย
ครับ ครับขอเอาความชอบส่วนตัวฮะ
ได้เลยครับก็ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับที่เอ่อ
ครับขอบคุณครับผม
พารถพี่อาร์ตเนี่ยมาโชว์พวกเรากันนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีช่องทางการติดตามไหมครับพี่อาร์ต
เอ่อก็จะเป็น Facebook ครับก็ เอ อาร์ ที เอ่อ เอ อาร์ ที Art นะครับ แล้วก็ไฟล์เป็น Art ไฟล์ครับ แล้วก็จะเป็น ไอ จี ครับ ยูดมศักดิ์ underscore เอส เอ ครับ
ได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ซีรีส์โนมโนจิตขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ